เด็กๆฮ้องไห้ ผู้เล่น Grow Garden ลดลงไปอย่างมาก Jandel กำลังทำอะไรอยู่กันแน่นะ Jandel ว่าเดี๋ยวมาแป๊บไปหาแรงบันดาลใจในการสร้างเกมใหม่ก่อน และนั่นก็คือพืชปะทะ Brainrot นั่นเองครับผมคุณดูฮะ และผมคิดว่าจะเป็นการหยิบยกไอเดียนะฮะจาก Plants of Zombie เอามาผสมผสานนั่นเองครับผม และ map นี้ถูกพัฒนาโดย โยเกิร์ตสตูดิโอนั่นเองครับผมซึ่งก็และเจ้าของก็คือ Jandel นี่แหละครับผม และเนื่องจากว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างพืชและ Brainrot อย่าบอกนะว่าเขาสร้างเกมนี้มาเพื่อตบ Sammy โดยเฉพาะ ซึ่งก็มีการ spawn ตัว Brainrot ออกมาจากถ้ำนั่นเองครับผม มีการันตี legend และก็ mythic ด้วยนะครับผมคุ้นๆเลย มียันเครื่อง fuel machine เลยครับผมฮะอัปเดตหน้ามาแน่นอนโต๊ะครับ หากถามว่า rebirth ได้ไหม rebirth ได้ครับค่อยหาตัวกับเงินมานั่นเอง และสิ่งที่จะทำเลยก็คือการปลูกพืชนั่นเองครับผมฮะเพื่อจัดการเหล่า Brainrot ที่ออกมา และก็เอา Brainrot ที่เราจัดการได้นะฮะคนดูก็เอามาใส่ฐานเพื่อทำเงินนั่นเองครับผมมีระดับความ rare mythic godly secret อะไรพวกนี้ ติดอย่างเดียวคือขโมยไม่ได้ครับผมมาโคตรเซ็งเหมือนทำเกมมากวนส้นตีน Sammy อะไรเงี้ยครับคนดูฮะก็ตอนนี้คนเล่นก็เป็นแสนอยู่นะครับผมฮะหวังว่าจะดังขึ้นมาตบ Sammy ได้นะคนดูบอกเลยว่าเดือดแน่นอน แต่ว่า mechanic ของ Grow Garden ก็ยังคงอยู่นะครับผมก็คือการ warp ไป warp มาเพื่อซื้อเมล็ดไปร้าน gear shop แล้วก็ขายของนั่นเองครับผม UI ที่ work ในเกมนั้นก็เอามาใช้ในเกมนี้นั่นเอง และพืชในเกมนี้ไม่สามารถปลูกแล้วก็โตเลยนะครับผมก็เด้อป้ายโกออยยังคงตามมาในเกมนี้นั่นเอง และ gear shop มีสามารถซื้อถังน้ำไปปลูกพืชได้นะครับผมรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ ไว้คอยจัดการเจ้า Brainrot นอกจากพืชนะครับผม และมือนี่ไม้ที่เอาไว้ตีคนนะครับผมตอนนี้ก็เอามาตี Brainrot ได้แล้วนั่นเอง และการแดกเงินแบบผสมผสานนั่นเองครับผมสุ่มไข่เกลือของ Grow Garden และก็boost server ของ Steal Brainrot นะครับผมแม่งมาคู่กันเลย และนี่คือเกมใหม่ที่เราเข้ามาเหมือนไม่ใหม่เพราะว่าเราคุ้นกับทุกอย่างเลยนั่นเองครับผมเงาล่ะเดี๋ยวไปลองเล่นดูกันเลยครับไปกัน let's go เพิ่งได้เข้าเกมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยคุณดูฮะ เด้งรัวๆแล้วครับผมสำหรับ achievement มันได้เหรียญตาอะไรวะ อ๋อเหรียญตาเพชรนะครับผมคนดู โอเค เล่น เพน ปะทะ Brainrot ตอนนี้ได้โปรดโอเคโอเคเล่นก็เล่นมา <laughs> แม่มีมาขอร้องนี่เลย ไปซื้อต้นไม้ต้นแรกของคุณ จัดไปเจนเดียว ขออนุญาตซื้อแล้วกันนะครับผมเว้ยแครอทหรือเปล่าเลเกียมาปลูกใช่ไหมฮะ ฮ่าฮ่ากระบองเพชร <laughs> กระบองเพชร และทีนี้ก็รอให้ผักมันเติบโต แต่ซอมบี้มันมาเลยนะครับผมคุณดูอีบ้าเอ้ยไม่ใช่ซอมบี้สิ เจ้า noob นะครับผม พอเราสังหาร Brainrot ได้ก็ได้ตัวมานะครับผมซึ่งน่าจะเอาไปทำเงินใช่ไหม <laughs> โอเค เงาลาโอเค pattern เกมก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งผสมผสานระหว่าง Plants of Zombie ใช่ไหมแล้วก็Grow Garden แล้วก็ Brainrot นะครับผม Steal Brainrot นะใช่ไหมเพราะว่ามีในส่วนของแท่นอะไรอย่างนี้ด้วย สามารถขโมยได้ปะวะขอให้ขโมย อุ้ยบ้าเอ้ยขโมยไม่ได้นะครับผมเสียดายมาก ถ้าเกิดขโมยได้แล้วก็บอกเลยว่ามันแน่นอนเฮ้นี่ไว้ขายเพื่อขาย Brainrot นะครับผม จัดไปฮะ ตรงนี้ คุณอันนี้ตู้ฟิลหรือเปล่า นูมนี่จะเป็นร้านขายผักเหมือน Grow Garden ใช่ไหมประมาณนั้นเลยครับผมคนดูฮะก็มาเป็นการผสมไอเดียนะคนดูไม่ได้โกงได้ก๊อปหรอกนะครับผมงาโอเคจะไปน่าจะมี starter pack อยู่มั้งใช่ไหมฮ่าฮ่ามีจริงด้วยว่ะไปครับซื้อไปก่อนกันแล้วกันนะฮะอ่ะโอเคทีนี้เรามาดูกันเลยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมตัวทำเงินระยังกากๆอยู่ครับผมตอนนี้คนดูแล้วต้องหาตัวทำเงินดีๆเพิ่มก่อนนะครับผมส่วนเลนผักตอนนี้เรายังแค่เลนเดียวนะครับผมและปืนที่เราเติมทำอะไรได้วะคนดูฮะ slow ไหมน่าจะ slow นะครับผมแต่เหมือนใช้แล้วก็จะหายไปด้วยนะคนดู มันอยู่ไม่ถาวรนะครับผม มัน slow จริงด้วยว่ะแต่ศัตรูเก่งเกินไปตอนนี้แล้วก็ผักที่เติมมาเมื่อกี้ก็คือ dragon fruit นะครับผมเหมือนต้องรอผักโตอีกนะครับผมให้บ้าเอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็น gear shop นะก็ Grow Garden เลยนี่หว่าคนดูใช่ไหมแค่อุปกรณ์มันแตกต่างกันเป็นแนวต่อสู้กับพืชแทนนะครับผมเป็น Grow Garden แล้วก็มี Steal a Brainrot นิดหน่อยนะครับผมก็เป็นระบบของ ตัวสะสมแล้วก็ขายตัวแล้วก็เอาเงินนะคนดูฮะแล้วก็ตรงนี้นะการันตีคนดูฮะการันตี legend กับ mythic ที่คล้ายๆกับ Brainrot แค่มาเป็นเวลานะครับผมแต่นี้เป็นตัวละครนะก็ถ้าเกิด สังหารได้กี่ตัวก็จะการันตีประมาณนั้นนะครับผมไม่ไหวตรงนี้ว่ะ เดี๋ยวก่อนนะอะไรอ่ะคนดูอุ้ย อะไรอ่ะ อสูรยักษ์คนดู What the shit ไม่รู้หรอกครับผมคนดูน่าจะเป็น cutscene อะไรสักอย่างนะครับผม ใครรู้อธิบายทีเพิ่งรู้ว่าเราสามารถตีได้นะครับผม <laughs> เพิ่งรู้เราสามารถช่วยตีได้แล้วก็ให้ ต้นไม้ตีซะนานนะครับผมขอโคฟาโตเอเลฟานโตเป็น Brainrot God แต่ทำไมเกมนี้แกเป็นแค่ legendary เอง อ่ะตีไปก่อนโอ้โหโคตรอึดอ่ะคุณดูโคตรอึดอะครับผมอึดจัดพืชเดียวไม่ไหวแต่เนี้ยผมว่า mythic มาครับผมก็ดูหรือมันอึดจัดหรือมันอึดมาก ตีไม่เข้าเลย ตีไม่เข้าเลย mythic โอ้โหพลาด mythic ไปนะครับผมฮะบอมบาดิโอคอโคดิโลนะฮะ ให้ตายเถอะตอนนี้เราเริ่มมีพืชแล้วผมคิดว่าน่าจะ เริ่มจะไหวมาบ้างแล้วนะครับผมคุณดูฮะเริ่มจะไหวมาบ้างแล้วถ้าเทียบคนอื่นแล้วก็พืชน่าจะโหดน่าดูตัวที่เรามีตัวนี้คือมันทำเงินได้น้อยมากนะครับผมคุณดูฮะ ทำเงินน้อยมากเลยถึงเวลาแล้วครับผมที่ เราจะต้องเติม <laughs> ต้องเติมนะครับผมโอเคครับไป 2,000 Robux ขออนุญาตทำการกดเลยแล้วกัน ไปครับตัวนี้เป็น Brainrot เนาะคุณดูฮะโอกาส 1% ได้นกข้าวแมวมาลองเปิดดูนะครับผม น่าจะได้ตัวทำเงินดีๆแล้วอันนี้รอบนี้ของจริงแล้วครับผมมา เปิดแล้วกัน ผ้า Grow Garden เลยดีกว่า งูว่ะไม่เปลี่ยนอะไรเยอะแยะเลยดีกว่าโอเคครับได้ จะตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะฮะโอ้ 1,000 ต่อวิธีนะฮะ tier limited นั่นเองตัวกากสุดนะครับผมจัดไปตั้งก่อนนะฮะฮึบเรียบร้อย โอ้มาแล้วครับ3ครับผม มาแต่ผมอยากได้ตัว 1% จังจะออกไหมออกปะ อุ้ยฉลามมาฉลาม 2,500 นะคนดูว่าโหดจัดเอาไปเรียบร้อยครับ ขอเถอะขอเถอะโอ้จะเดียวเกลือจังวะไม่ออกไอตัวบอมมาเล่เลยเหรอวะมาครับเหมือนจะเกลือมากเหมือนจะเกลือมาก เฮ้ยมาแล้วคนดูโอเคตัวนี้โอ้ 7,500 ต่อวิครับโคตรโหดแล้วคนดูโคตรโหดจัดตอนนี้ร่ำรวยแล้วตอนนี้เกลือไม่ใช่ปัญหาของเราแล้วคนดูตอนนี้สุ่มมาได้แต่ตัวเกลือครับผมคนดูแต่ว่าตัวเกลือมันก็โหดแล้วนะฮะคนดูตอนเนี้ยมาระดับ limited เลยนะเว้ยคนดู น่าจะแค่ตัวเติมนะเจนเดียวมาถึงก็เอาแบบว่าเทพทูเลยเหรอวะบอกเลยตอนนี้เงินไม่ใช่ปัญหาของเราแล้วคนดูเพราะว่าเรามีตัวทำเงินเยอะมากๆนะครับผม <laughs> เก็บเรื่อยๆแล้วก็ซื้อขยายฐานเรื่อยๆก็น่าจะรวยร่ำรวยแล้วคนดูแป๊บเดียวก็เป็นล้านแล้วครับผมตอนนี้เงาตอนนี้ผมขยายไป3เลนก็แล้วกันนะคนดูจะได้แบบว่า มันมาได้หลายช่องทางทำให้เราแบบมีในส่วนของเงินเพิ่มขึ้นแล้วก็ตัวเพิ่มขึ้นใช่ไหมอุ้ยอยากได้ผลเฮ้ยน่าสนใจครับผมคนดูไปเข้ามาเติมซื้อคลิปหน้าแล้วกันถ้าเกิดเล่นแล้วก็นะแล้วสุดท้ายเงินไม่พอครับผมคนดูฮะต้องใช้500,000ให้ตายเถอะเดี๋ยวไม่เป็นไรครับคนดูเราหาเงินได้ไวอยู่แล้วฮะสำหรับตัวที่เรามีตอนนี้โอ้มีสถานะด้วยคนดูว่า frozen มีติด frozen ด้วยว่ะโอ้เหมือนถ้าเกิดไม่ได้ตีอยู่เลยนะมันก็ไม่ตีเลยนะครับผมต้องปลูกพืชทุกเลนคล้ายๆกับผมไม่เคยเล่นเพชรเอาซอมบี้ดื้อๆคนดูฮะแต่คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันใช่ไหม มันต้องรอโตครับผมตอนนี้ต้นไม้ยังไม่โตครับอ๋อเราสามารถจ่ายเพื่อเคลียร์ทางได้โอ้โห นิดหน่อยก็เอานะแต่ว่าหากต้นไม้โตช้าโกอช่วยเราได้นะครับผม <laughs> โกอช่วยเราได้โอ้มาดุงแต่มาดุงมาตัวเดียวครับผมอ่ะน่าจะไหวน่าจะไหวใช่ไหม คิดว่าก็ถือว่าดีนะคุณดูเอาไอเดียมาจากเกมของตัวเองแล้วก็เกมของอื่นแล้วก็มาผสมกันเป็นเกมนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้ เข้าไหมนี่หูไม่ได้ว่ะคนดูนิดเดียวครับผม300ตอนนี้เงินเรามีเยอะแต่ว่าพืชเรากากนะครับผมโอเครวยครับคนดูคิดว่าเกมนี้จะมาสู้กับ Grow Garden หรือ Steal Brainrot ได้หรือเปล่าก็คอมไว้แล้วกันนะครับผมเรียบร้อยทีนี้ฐานเราก็น่าจะครบแล้วไหมคนดูถ้าเกิดจะขยายฐานต้อง rebirth ไหมคิดว่าต้อง rebirth นะครับผมเหมือนว่าเราจะปลูกผิดป่ะคนดูฮะไอตัว pumpkin นะครับผมเราควรจะปลูกไว้ข้างหน้าไหมเหมือนมันจะไม่ตีนะมันจะระเบิดนะครับผมโอเคครับเราสามารถโทรฟาวอื่นได้ใช่ไหมยังไม่ได้ไปดูเลยครับผมอู้ เอาว่า เพื่อนโคตรสุด บอกเลยว่าอาวุธเยอะมากแต่ตัวกากครับผมตอนนี้ผมปลูกเจ้า pumpkin ไว้ข้างหน้าแล้วครับผมเป็น pumpkin ระเบิดนั่นเองฮะมันไม่ตีมันต้องโดนก่อนถึงจะระเบิดนะครับผม damage ก็ถือว่าแรงใช้ได้นั่นเอง งะประมาณนี้ครับผม rebirth นะฮะต้องใช้ตาลาเล่กับบอมบินี่หายากเลยคนดูฮะแต่มันจะบวกโชคบวกเงินแล้วก็ field machine ใช้ได้แล้วก็ขยายเกาะมากขึ้นนะครับผมอู้ งานก็ดูฮะ Steal Brainrot หรือเปล่าผมบอกแล้วเป็นการผสมผสานกับหลายๆเกมมารวมกันนะครับผมสำหรับแบบนี้ Jandel นั่นนี่มันสุดยอดจริงๆว่ะโอ้มี rainbow ด้วยเราสามารถสะสมตัวได้ด้วยใช่ไหมแต่มันไม่ได้มีบ้านทองบ้าน rainbow ใช่ไหมวะคนดูฮะก็ไม่รู้สะสมทำไมนะ โอเคครับและตอนนี้ผมจะใช้น้ำยาคูณแล้วนะครับผมเป็นน้ำยาคูณโชค คูณ2นั่นเองฮะก็หวังว่าจะได้เจอเจ้าบอบบินี่แล้วก็แต่ละเลขนะจะได้แบบว่า rebirth ในวันนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ทีนี้ก็ปล่อยให้ฮูนี่ตีถ้าเกิดเราตีไม่ไหวจริงๆแล้วก็ผมจะทำการใช้ในส่วนของรถไถไปเลยแล้วกันนะ ยอมจ่าย Robux เพราะว่าตัวมันยังกากอยู่ตอนนี้นะครับผม อยากจะ rebirth อยากขยาย ฟาร์มซึ่งตอนนี้เราไม่สามารถปลูกผักเพิ่มได้เพราะว่ามันตันแค่15นะครับผมเหมือนต้อง rebirth ก่อนนั่นเองฮะก็นะว่าเศร้ามากโอ้ยทำไมนะตัวใหญ่จังคนดูฮะตัว epic อ๋อคนดู มันมีตัวโยงตัวยักษ์ด้วยนะครับผม ไว้มีขนาดของ brainrot ด้วยนะครับผมจัดไป พวกว่าไงแกมาที่ฟาร์มของฉันทำไมโอเคครับผมถ้าเกิดไม่ไหวแล้วก็เราจะไปต้องจ่ายตังค์นะครับผมคนดูฮะอยากเก็บดูตัวยักษ์เกมนี้มันโหดไหมวะลองดูนะครับผมจัดไปเรียบร้อยตาย <laughs> จ่ายเงินได้ตัวอื่นมัน20โลตัวเมื่อกี้มัน73กิโลเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ใหญ่กว่า ถืออย่างนี้มันก็ไม่ใหญ่มากนะคนดูฮะใช่ไหมตัวธรรมดาทำเงิน200ครับผมฮะตัวยักษ์ทำเงินหลักพันว่ะคนดูอ๋อแต่ละอยู่ที่ขนาดด้วยนะครับผมเจ๋งเว้ยอยู่ที่ขนาดของตัวด้วยนะครับผมในการทำเงินนะ อ่ะก็เหมือนเดิมครับผมฮะแม้เป็นเกมใหม่ก็มีแค่ระบบ gift ครับผมยังไม่มีระบบ trade นั่นเอง ให้ตายเถอะครับผมน่าจะบิดกันร้อยเหมือนกับ Grow Garden ถ้าเกิดเกมนี้ดังก็นะเล่นไว้ก่อนเผื่อเป็นหัวแถวเผื่อได้เป็นหัวแถวนะครับผมตอนนี้ผมรอการันตี mythic อย่างเดียวเลยครับผมดูก็ เหลือมา100กว่าตัวนั่นเองซึ่งเราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้มากกว่านี้แล้วไม่สามารถปลูกผักเพิ่มเติมได้ต้องทำการ rebirth ก่อนนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นโอ้ปืนครับผมคุณดูฮะปืน godly ขายจัดไปขออนุญาตเอาละกันนะพูดถึง godly แล้วคิดถึง <laughs> Steal เอ้ยคิดถึง Toilet Tower Defense เลยนะคนดู ตัวก็ลง godly เอาอ่ะทีนี้เราจะลองเอาปืนนี้ไปสู้กับ เจ้า mythic ที่กำลังจะมานะครับผมตัว mythic เกมนี้ทำเงินน้อยจังคนดูฮะ ทำเงินกระจึงเดียวนะครับผม ผมว่าตัวเติมมันยังแพงอีกนะฮะคนดูก็อย่างว่าแหละครับผม ตัวเติมมันก็ต้องแพงกว่าอยู่แล้วนะ เราสามารถช่วยเพื่อนได้นะครับผมคนดูช่วยเพื่อนตีได้แต่ว่าเราจะไม่ได้ตัวใช่ไหม สามารถช่วยเพื่อนได้ก็เจ๋งดีครับผมฮะระบบก็ถือว่าเอามาเล่นกับเพื่อนได้นิดหน่อยนะครับผมช่วยเพื่อน <laughs> นิดหน่อยมาครับผมคนดูฮะได้เวลาและได้เวลาที่จะเจอกับ mythic การันตีแล้วนะครับผมดูซิว่าจะได้ตัวอะไร ซึ่งเราสามารถเติมเพื่อเพิ่มโชคได้เหมือนกับSteal Brainrot เหมือนกันนะอันนี้น่าจะได้เจอกับ ก็ลง godly อะไรอย่างงี้นะครับผมแต่ว่าคงไม่ใช่วันนี้หรอกโอ้โห เฮ้ยเซ็งว่ะอ่ะปืนแครอทสังหารด้วย ยิงไงไม่โดน ยิงไม่โดนเลย นี่ไงแช่แข็งครับผมวันนี้ แช่แข็งครับไปครับเรือครับยิงครับอ๋อไหวชิวแล้วคนดูตัวนี้ไหวชิวแล้วครับผมเรียบร้อยได้มาแล้วสลับเจ้า mythic นะครับผมโอ้ mythic มา2ตัวเลยโชคดีจังแต่ว่ามันไม่ใช่เจ้าบอมบินี่น่ะบอมเราอยากได้บอมบินี่มากกว่า อยากเจอบอมบินี่มากกว่าเจ้าอูดมา2ตัวนะฮะโอ้บ้านนี้มีมาเตโอเวอร์ชัน godly ด้วยครับผมโคตรสุดฮะ อะไรอ่ะพี่ไอ้ FC นี่นาคุณดูฮะบอกแล้วว่า FC เรานั้น อยู่ทุก map นะครับผมตอนนี้เหมือน กระเป๋าเก็บ brainrot เราเต็มนะครับผมต้องขายก่อนมันเหมือนจะถือได้แค่250เองนะครับผมโคตรเศร้าไหนๆก็เจอน้องชายแล้วอ่ะเดี๋ยวเราให้ตัวนี้น้องชายกันละกันนะครับผมเองถือว่าโชคดีมากที่เจอพี่เอาไปครับน้องพี่ชายให้นะพี่ชายให้ตัวนี้ก็ถือว่าทำเงินได้ดีมากแม้มันจะ20กิโลก็ตาม มันเป็นตัวเติมเอาไปเลยครับน้องชายเอาละฮะก็เป็นกันบ้างสำหรับเกมที่ Jandel กำลังซุ่มทำอยู่ก็ประมาณนี้ครับผมเป็น Steal Brainrot บวก Paint บวก Grow Garden นะครับผมคิดว่าจะมาตบSteal Brainrot ได้หรือเปล่าก็ขอเวลากันตอนนี้ก็เวลาใกล้ตี 2แล้วครับผมก็เอาไว้เจอกันแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วฮะบ๊ายบาย